สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสินีนาฏ จีระสุขนะคะ รหัสนักศึกษานะคะ 663060128 นะคะ ภูมิลำเนานะคะ เป็นคนจังหวัดระยองนะคะ จบการศึกษานะคะ ระดับปริญญาตรีนะคะ มหาวิทยาลัยบูรพา จังหวัดชลบุรีนะคะ ในสาขางานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ปัจจุบันนะคะ ทำอาชีพคุณครูสอนคอมพิวเตอร์นะคะ ในโรงเรียนวัดท่าเรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ประถมศึกษาระยองเขต 1นะคะ ก็วันนี้ได้ลงเรียนเพิ่มเติมในรายวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ก็จะนำความรู้นะคะไปพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็นำไปต่อยอดนะคะนำไปให้ความรู้กับนักเรียนที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ